รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนค่ะ เช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันศุกร์ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะ วันนี้ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนเดิม จะเอาอะไรมาฝากบ้างนั้นนะคะ ก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ไป่ตู้บริษัท Search Engine ยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน เผยโฉมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าไป่ตู้ Apollo อาร์ ที หก ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวล สี่ ซึ่งนับเป็นระดับที่เกือบจะสูงที่สุดตามมาตรฐานของสมาคมวิศวกรรมยานยนต์นานาชาติ Apollo อาร์ ที หก เป็นรถในกลุ่มมินิแวนที่ไป่ตู้นั้นตั้งใจจะให้บริการในลักษณะรถโดยสารสาธารณะประเภท robotaxi ก็คือรถไร้คนขับ ที่รองรับการใช้งานในเมืองทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน ตีความป้ายสัญญาณจราจร การหยุดตามทางม้าลาย หรือการเลี้ยวโค้งแคบตามลักษณะสภาพถนนในเมืองใหญ่ ขนาดตัวรถมีความยาว สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อจากหน้าถึงหลัง สองพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร อย่างไรก็ตามค่ะ ไป่ตู้เองก็ใช่ว่าจู่ๆจะนึกเปิดตัวรถอัตโนมัติตามกระแสดื้อๆ พวกเขาก็เริ่มโครงการไป่ตู้ Apollo Project มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด โดยได้เปิดเป็นแผนงานซอฟต์แวร์ระดมความคิดสาธารณะแบบ Open Source ผ่านแพลตฟอร์มชื่อ Apollo ซึ่งนอกจากไป่ตู้แล้วก็ยังมีบริษัทต่างๆให้ความร่วมมืออีกมากกว่า สี่สิบ บริษัท ในจำนวนนั้นผู้เล่นสำคัญก็คือบริษัทรถยนต์สัญชาติจีน King Long United Automotive Industry และบริษัท LeddarTech จากแคนาดาผู้ผลิตเรดาร์นั่นเอง และชุดเซ็นเซอร์สำหรับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งใช้แพลตฟอร์มเปิด Apollo ของไป่ตู้ในการพัฒนาระบบช่วยขับในกลุ่มของ เอ ดี เอ เอส มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า ด้วยดังนั้น Apollo อาร์ ที หก ของไป่ตู้นั้นนับว่าเป็นรถที่ผ่านการพัฒนาโดยมีทรัพยากรในมือให้เลือกใช้ไม่น้อยหน้าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลก และที่สำคัญไป่ตู้ก็ระบุว่า พวกเขาสามารถควบคุมต้นทุนในการผลิตได้เป็นอย่างดี โดย Apollo อาร์ ที หก นั้นจะมีต้นทุนการผลิตต่อคันเพียง สองแสนห้าหมื่น หยวน ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ในเบื้องต้น Apollo อาร์ ที หก ค่ะ จะมีฮาร์ดแวร์หลักๆ ประกอบไปด้วย LiDAR เซ็นเซอร์ แปด ตัว กล้องรอบคัน สิบสอง ตัว และเซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆ รอบคันรวมทั้งหมด สามสิบแปด ตัว ทั้งหมดจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะตรวจจับวัตถุและวิเคราะห์ข้อมูลสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้เฉิงจูลีรองประธานไป่ตู้ก็ยังให้ข้อมูลว่า Apollo อาร์ ที หก นั้นผ่านการวิ่งทดสอบและก็เก็บข้อมูลมาแล้วเกือบ สามสิบสอง ล้านกิโลเมตร เวลานี้ เอ ไอ ใน Apollo อาร์ ที หก จึงมีข้อมูลในการขับเทียบเท่ากับมนุษย์ที่มีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้ว ยี่สิบ ปี อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Apollo อาร์ ที หก ก็คือฟังก์ชันการใช้งานห้องโดยสาร ที่อนุญาตให้ผู้ขับละมือจากพวงมาลัยได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดย Apollo อาร์ ที หก จะมี สอง ออปชันระหว่างมีและก็ไม่มีพวงมาลัย นอกจากนี้ไป่ตู้ยังออกแบบให้ห้องโดยสารนั้นสามารถดัดแปลง layout เป็นโต๊ะทำงาน หรือห้องพักผ่อนในขณะเดินทางอย่างอเนกประสงค์ แม้ว่า Chevrolet ก็จะเคยพยายามพัฒนาระบบ Cruise เอ วี แบบไร้พวงมาลัยโดยสิ้นเชิงมาก่อนในปี สองพันสิบแปด แต่ว่าณเวลานี้ค่ะต้องบอกว่าไป่ตู้นั้นล้ำหน้าไปกว่าด้วยการคำนึงถึงการใช้งานในห้องโดยสารระหว่างเดินทางด้วย ไป่ตู้คาดว่าจะสามารถเปิดใช้บริการ Apollo อาร์ ที หก ผ่านธุรกิจเรียกรถโดยสารผ่านแอป โดยแอปพลิเคชัน Apollo Go Robo Taxi ภายในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ปัจจุบันไป่ตู้เริ่มให้บริการ Robo Taxi เฟสแรกแบบมีผู้ขับป้องกันความผิดพลาด ร่วมกับบริษัท Pony dot เอ ไอ ไปแล้วในปักกิ่งและเซินเจิ้นประมาณ ห้าสิบ จุดบริการ ระหว่าง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขณะเดียวกันค่ะบริการแบบไม่มีผู้ขับจะเป็นแบบจำกัดสถานีเพื่อเก็บข้อมูลเป็นหลัก ไป่ตู้ระบุว่าจะขยายสถานีบริการเพิ่มเป็น สามร้อย สถานีภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และก็จะขยายบริการไปใน หกสิบห้า เมืองในจีนภายในปี สองพันห้าสิบ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะใครชอบเทคโนโลยีนะคะติดตามได้ทุกต้นรายการเลย
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเราต่อในช่วงหน้าค่ะ
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะ
ทริปไดค่ะ
ทริปไดสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดหรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ สวัสดีนะจ๊ะสำหรับวันนี้มาเจอกับพี่แหม่มมาพร้อมกับภารกิจ ต้องบอกภารกิจที่เป็นการให้นะคะ นั่นคือมากับ Mazda คาราวานปันสุข แล้วก็สโลแกนเขาคำว่าคนไทยก้าวไปด้วยกันนั่นหมายความว่ายังไง Mazda เดินทางคาราวานนะจ๊ะ แล้วก็จะเดินทางไปเพื่อมอบสิ่งดีๆ ไม่ว่าโรงเรียนหรือที่ใดของน้องๆที่ด้อยโอกาส ไปเสริมไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อาหารหรือทุนการศึกษา ณ วันนี้แหม่มเดินทางจากกรุงเทพมหานครขับด้วยรถ บี ที ห้าสิบ มาด้วยกันนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องบอกว่าสนุกสนานด้วยตัวรถเองด้วยที่ให้เราเดินทางได้ สนุกมากๆ มาเดี๋ยวลองดูนะ ติดตามกันว่ากิจกรรมที่เรียกว่ามันได้ที่ความรู้สึกที่ทางใจ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้โอกาสหนึ่งก็คือค่ายรถ มาเดินทางเพื่อแบ่งปันกันแบบนี้ปะเดี๋ยวติดตามไปด้วยกัน สำหรับวันแรกนะก็เรียกว่าหวดอย่างที่แหม่มบอก ฟ้าฝนไม่ได้มีผลกับ Pick Up บี ที ห้าสิบ ที่แหม่มได้ขับมานะ เรียกว่าตลอดระยะทางเนี่ยกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร สนุกสนานกันทีเดียว แต่ถามว่าอัตราน้ำมันเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ให้มาเนี่ยเขาให้ประมาณอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็เชื่อว่าน่าจะทำได้เพราะขับมาเนี่ย ก็ได้เติมน้ำมันแค่จุดเดียวครั้งเดียวเท่านั้นเอง เอาละว่ากันแล้วเราถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วแหม่มขอพักผ่อนกันนะ เติมกำลังกันสำหรับกิจกรรมในวันที่สอง กับกลุ่มของเรานั่นคือออกเดินทางจากโรงแรมที่เราพักอยู่ เรามุ่งหน้าไปที่โชว์รูมมิตรแท้ออโตโมบิลซึ่งเป็นโชว์รูมและศูนย์บริการแบบครบวงจร พร้อมด้วยโชว์รูมของ Mazda ที่เขามีโชว์ทุกอย่างแล้วก็พร้อมให้การบริการกับแถวเขตภาคใต้ตรงนี้ต้องบอกว่าอันนี้เขาเป็นมืออาชีพมากๆเลย เรามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ พูดคุยสถานการณ์ที่นี่เป็นอย่างไร แล้วก็บรีฟเรื่องของเส้นทางที่เราจะมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ อ่ะเราฟังเรื่องของเส้นทางกันเสร็จแล้ว เราเดินทางกันเลยจ้าเพื่อมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน เอาละเราเดินทางออกจากโชว์รูมนะก็จะไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยก็ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร บอกได้เลยว่าเหมือนเดิมค่ะ ฟ้าฝนเป็นใจได้รับน้ำตลอดเส้นทางเหมือนเช่นเดิมค่ะ มาถึงที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้นะ น้องๆ และก็ครูอาจารย์ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย และที่นี่นะโรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ น้องๆเนี่ยถึงจะอาจจะไม่สามารถมองได้ชัดเจนหรือบางคนเนี่ยมองไม่ได้เลยไม่เห็นเลย แต่น้องๆมีความสามารถในการเล่นกีฬาและก็ได้เล่นกีฬาเนี่ยให้พวกเราได้เห็นสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นคือน้องมีกำลังใจ แล้วก็สู้กับชีวิตของตัวเองไม่มีมองว่าอันไหนคือปัญหาตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเรารู้สึกประทับใจมากๆเลย เล่นได้แบบชิลๆ เหมือนคนปกติทั่วไปเลยจ้า และที่สำคัญนะคะที่เราเดินทางมาเนี่ยเราได้พี่เรียกว่าเจ้าถิ่นเลยคือพี่ปุ๋ยคุณพันสพลจอมเกตกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ออโต้โมบิลนะคะที่ให้การต้อนรับและก็ร่วมในการสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือตัวแทนของ Mazda ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาทุนการศึกษาและก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่แห่งนี้ แหม่มว่านะความรู้สึกหรือสิ่งที่คนจะรู้สึกและก็รู้ซึ้งกับชีวิตที่อยู่ตรงนี้ ไม่เท่ากับฟังพี่ปุ๋ยเล่าถึงความรู้สึกสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นโครงการที่มีความตั้งใจเกิดเกิดจากการตั้งใจของบริษัทมาสด้าเซลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ร่วมมือกับบริษัทของผม บริษัทมิตรแท้ออโตโมบิลจำกัด เราเป็นผู้แทนจำหน่ายท้องถิ่นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีความยินดีที่จะมาแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆในท้องที่นะครับ น้องที่พิการทางสายตา ทีนี้วันนี้เราก็ได้มาทำกิจกรรมนะครับ มอบอาหารมอบทุนการศึกษามอบปัจจัยต่างๆ จำเป็นให้กับน้องๆมีความยินดีมากครับ เหตุผลสำคัญก็คืออยากให้ถึงเด็กที่พิการ แล้วโรงเรียนนี้ผมก็เคยมาทำบุญด้วยตัวเองเมื่อห้าปีที่แล้ววันเกิดผมก็มีความ ความรู้สึกดีๆกับโรงเรียนนี้นะครับและโดยเฉพาะแน่นอนผมเป็น พ่อของลูก พอผมเห็นเด็ก ผมก็รู้สึก สงสารและอยากให้โอกาสอยากมอบสิ่งดีๆให้เขาอยากให้ความสุข กับเขา ด้วยด้วยความเต็มใจและยินดีสิ่งที่ได้รับกลับมามันเป็นความรู้สึกดีๆที่ประเมินค่าไม่ได้ priceless คือประเมินค่าไม่ได้จริงๆเพราะว่า มัน มันดีกว่ามันดีกว่าผลประกอบการ ที่ได้กำไรหลักล้านแต่เรามาให้เขาผมชอบเป็นผู้ให้อยู่แล้ว นะครับ แล้วเขา น้องๆทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่เราช่วยเขาให้เขารู้สึกดีๆมีที่ยืนในสังคมมีโอกาสก้าวเดินต่อไปในชีวิตมีงานมีการทำเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นคนดีของสังคม มันประเมินค่าไม่ได้ครับ วันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยเป็นคนดีของสังคมมีที่ยืนในในสังคมให้สังคมไทยที่เป็นสังคม เอื้อหนุน พึ่งมาพึ่งมาพึ่งพาอาศัยมาด้วยกันเนี่ยทำให้น้องๆมีความสุขแล้วเราในฐานะคนไทยเราจะช่วยกันสู้ด้วยกันและก้าวไปด้วยกันครับ
ขอบคุณพี่ปุ๋ยเจ้าถิ่นและขอบคุณมาสด้าที่เดินทางคาราวานปันสุขครบสี่เส้นทางนั่นคือจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณตัวแทนแต่ละจังหวัดที่มอบความสุขคืนสู่บ้านของท่าน เอาล่ะเรียกว่าเสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็ต้องเป็นภารกิจที่รู้สึกอบอุ่นทางใจและอิ่มใจมากๆ ขอบคุณ Mazda นะคะที่ให้แหม่มมาร่วมภารกิจในครั้งนี้ เพราะว่าเรารู้สึกเป็นผู้ให้ไปด้วยกันนะคะ สมแล้วที่เขาตั้งสโลแกนว่าคนไทยก้าวไปด้วยกัน เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวติดตามกับแหม่มนะว่าเทปหน้าจะเดินทางหรือจะทดสอบรถคันไหนยี่ห้ออะไร อย่าลืม ขอบคุณที่ติดตามกัน
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะ ยังไงสัปดาห์หน้านะคะ ทางเราก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พักชมโฆษณาสักครู่ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Motor News ค่ะ
มอเตอร์ นิวส์ค่ะ มอเตอร์นิวส์สัปดาห์นี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ จากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Isuzu ประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่กับบทพิสูจน์ครั้งแรกกับ Isuzu King of Truck One Tank Challenge น้ำมันถังเดียววิ่งไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยใช้น้ำมันเพียงถังเดียวของรถบรรทุก สิบ ล้อหัวลาก Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้ารุ่นใหม่ รถมาตรฐานจากโรงงาน พร้อมหางพ่วง สาม เพลา บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบ ฟุต น้ำหนักรถรวมน้ำหนักลากจูงกว่า ห้าสิบ ตัน สามารถสร้างสถิติใหม่ให้กับวงการรถบรรทุกเมืองไทย น้ำมัน หนึ่ง ถัง สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ขับไปได้ระยะทางไกลถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร คิดเป็นอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง โดยเฉลี่ยตลอดเส้นทาง สามจุดห้าหก กิโลเมตรต่อลิตร Mercedes-Benz เดินหน้ารุกตลาดอีคอมเมิร์ซอย่างเป็นทางการ ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล เต็มรูปแบบที่เว็บไซต์ ดับเบิล เมอร์เซเดสเบนซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ให้ลูกค้าสามารถจับจองและสั่งซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นได้ด้วยตนเองภายในไม่กี่คลิก โดยสามารถเชื่อมกับโชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz สาขาที่สะดวกได้ด้วยตนเอง โอ อาร์ จัดงาน Inclusive Growth Day Empowered by โอ อาร์ ตอกย้ำวิสัยทัศน์เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน อีเวนต์สำคัญที่จะฉายภาพทิศทางใหม่ของการดำเนินธุรกิจที่มุ่งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติเผย insight และเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ด้วยหัวข้อการบรรยาย และเวทีเสวนาจากกว่า ห้าสิบ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญและนักธุรกิจชั้นนำ การจัดแสดงผลิตภัณฑ์และบริการจาก โอ อาร์ สินค้าไทยพันธมิตร สตาร์ทอัพ และอื่นๆ รวมกว่า หนึ่งร้อย บูธ พร้อมพื้นที่ Ownership Center และ Relationship Station เพื่อสนับสนุนธุรกิจทุกขนาดทุกรูปแบบ เอส เอ็ม อี Startup ให้เติบโตไปด้วยกันผ่านโมเดลธุรกิจแห่งอนาคต Toyota เปิดตัว Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ทั้งยกสูงและตัวเตี้ย เพื่อตอบโจทย์ตลาดรถกระบะบรรทุกใช้งานเชิงพาณิชย์ด้วย Standard Cab ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์อัตโนมัติ และในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี จึงแนะนำรถยนต์รุ่นพิเศษ Limited ได้แก่ Hilux Revo D สี่ ประตู และรุ่น Smart Cab Rocco มีให้เลือกทั้ง Pre-Runner และ Smart Cab Z Edition พร้อมชุดตกแต่งพิเศษที่ออกแบบฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเท่านั้น โดยทุกคันจะได้รับการติดตั้งระบบ T-Connect เพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ทันสมัย พร้อมรับกล่องกุญแจ ภายในบรรจุ Certificate Apple AirTag และพวงกุญแจสำหรับรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ผลิตจำนวนจำกัดในวาระพิเศษนี้เท่านั้น Honda ร่วมแสดงความยินดีกับน้องแอนนา เสืองามเอี่ยม สาวงามหมายเลข สิบเก้า ผู้คว้ามงกุฎเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง และรองชนะเลิศทั้ง สี่ คน พร้อมมอบรางวัลพิเศษ รถยนต์ Honda Civic อี เอช อี วี ใหม่ รุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส ให้แก่สาวงามผู้ชนะเลิศ ณ เวทีการประกวดรอบสุดท้าย โดยสามารถสะท้อนตัวตนคนรุ่นใหม่อย่างแอนนา ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจในการก้าวบนเส้นทางแห่งความฝัน จนสามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ไปครองได้สำเร็จ ก่อนจะเดินหน้าลุ้นมงกุฎที่ สาม กลับมาให้ประเทศไทยในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง Scomadi เปิดตัว Scomadi Brand Ambassador คนแรกในประเทศไทย เพื่อตอกย้ำความเป็นคลาสสิกและผสานความโมเดิร์นเข้าด้วยกัน โดยแนวความคิดนี้ได้รับการถ่ายทอด ผ่านคุณอนันดา เอเวอริงแฮม ที่มีสไตล์เฉพาะตัวโดดเด่นในเรื่องของโมเดิร์นคลาสสิกเลือกที่จะแตกต่างแบบมีเอกลักษณ์ เป็น inspiration ให้กลุ่ม Young Lover in Classic Design และชอบการ Customize เป็นชีวิตจิตใจ ช่วยตอกย้ำในเรื่องของ brand Community ได้ นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบ สาม นำทีมปลูกป่าจำนวน สี่สิบ ไร่ ในรูปแบบการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่า พลิกฟื้นคืนชีวิตให้ป่าเสื่อมโทรม เพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างแหล่งอาหาร สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน โดยการปลูกกล้าไม้วงยางที่ใส่เชื้อเห็ดป่ารวมกว่า สามพัน ต้น นำไปสู่ความยั่งยืนในการอนุรักษ์ป่าไม้ในพื้นที่ ศูนย์วนวัฒน์วิจัยที่ หก นครราชสีมา ในสังกัดส่วนวนวัฒน์วิจัย สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ กรมป่าไม้ โดยได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า โดยบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด และอีกหลายภาคส่วน และได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนการดูแลผืนป่าดังกล่าว อย่างต่อเนื่องอีก สอง ปี เพื่อการบำรุงรักษาต้นไม้ในโครงการให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป วอลโว่เชิญชวนทุกคนออกมาใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ ออกไปสำรวจและรู้จักกับโลก ในมุมมองใหม่ๆ ผ่านแคมเปญ Live Life Better with Volvo แคมเปญที่ส่งเสริมการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งเพื่อตัวคุณเองและเพื่อสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรม ไลฟ์สไตล์ และกีฬาที่เข้าถึงได้ง่าย ร่วมกับ Volvo โดยตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป Volvo จะจัดเวิร์กช็อปและกิจกรรม ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม โดยไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าวอลโว่เท่านั้น และนอกเหนือจากกิจกรรมกีฬากลางแจ้งแล้ว ทุกคนยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่จะจัดขึ้นที่ Volvo Studio Bangkok ได้ด้วยเช่นกัน ศึกมอเตอร์ไซค์ทางเรียบรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบสอง สนาม สอง ดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศ ไฮไลท์อยู่ที่คลาสสูงสุดของประเทศไทยอย่าง Superbike หนึ่งพัน ซีซี จบการแข่งขัน ทิติพงษ์วโรกร จาก พี เอส จี เอ Ducati พี ที ที Lubricant นกจูเนอร์ติงโนตเรซิ่งบิดนำมาแบบม้วนเดียวจบคว้าชัยชนะไปครอง ด้วยเวลา สิบเก้า นาที สามสิบสามจุดห้าแปดสาม วินาที เฉือนอันดับ สอง อย่าง อนุชานาคเจริญศรีจาก Yamaha Bridgestone อนุชา Racing Team เพียง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ วินาที Super Sport หกร้อย ซีซี นครินทร์ อธิรัตน์ภูผาจาก Honda Racing Thailand บิดเข้าป้ายเป็นคันแรก คว้าชัยชนะได้สำเร็จด้วยเวลา ยี่สิบ นาที สิบสองจุดสามสองสอง วินาทีตามด้วย สอง นักบิดเพื่อนร่วมทีมจาก Honda อย่างภาสวิทย์ ทิติวรารักษ์ และกฤชพร แก้วสนธิ คนละ ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ วินาที และ ศูนย์จุดสี่หกหก วินาที ในรุ่น Super Stock หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่า ชานนท์ อินตะ จากทีม อี อี เอส ที เอ็น เจ ที Racing ออกสตาร์ทจากโพลนำม้วนเดียวจบด้วยเวลา ยี่สิบ นาที ห้าจุดแปดห้าแปด วินาที ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่าง สิริภพ ภูลศรี จาก Yamaha พี ที ที ดี ไอ ดี Bridgestone The Bell ห้าสิบห้า เนรมิตหนังฟิล์มถึง หกจุดแปดแปดหนึ่ง วินาที ส่วนรุ่น Super Stock สี่ร้อย ซีซี ภาสกรแสนหลวงจาก Yamaha ดับเบิลยู พี หาดใหญ่ Bridgestone High Speed Mark ดี ไอ ดี ที่นำม้วนเดียวจบด้วยเวลา สิบสอง นาที สี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ดสอง วินาที คว้าชัยชนะไปครอง ในคลาสจูเนียร์อย่าง Sport Production สี่ร้อย ซีซี ชัยชนะตกเป็นของนักบิดดาวรุ่ง ทีทวัฒน์คุณผู้ จากทีมวาโวลีน เอส เอ็ม เอส คาวาซากิ Racing หลังนำออกม้วนเดียวจบด้วยเวลา สิบสาม นาที สิบสามจุดหนึ่งหกสาม วินาที สำหรับการแข่งขัน โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสอง สนามถัดไปจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กันยายนนี้ ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปแล้วค่ะ ก็ถึงช่วงท้ายรายการแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะ ติดตามรายการเราได้ทาง
สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ